สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นำศักดิ์น้อย ถามความพร้อมของลูกศิษย์หน่อยครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็เต็มตัวดีครับไฟต์นี้ครับ ก็เต็มร้อยครับ
ซ้อมมานานยังไฟต์นี้เต็มตัวนานไหมครับ
ไฟต์นี้ก็เต็มตัวก็ประมาณเดือน
เดือนหนึ่งโอ้นานอยู่นะ
ครับผม
เน้นอะไรเป็นพิเศษวันนี้ไฟต์นี้
นั้นอะไรเป็นพิเศษเหรอครับ เราก็ต้องเดินเดินบู๊อยู่แล้ว
อืม
เดินเข้าจับ
อืม
ครับเพราะเขาว่ามวยฝีมือจัดจ้านอยู่แล้ว
อืม เห็นบอกว่าไม่เคยชนะเขาเลยต่อยกันมาสองครั้ง
ใช่ครับ
หนักใจไหมพี่แบบนี้
ก็ไม่หนักใจนะ
อืม
ไฟต์นี้เนี่ยแหละจะชนะ
อืมเป็นไฟต์สำคัญด้วยป้องกันแชมป์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต่อยกันมาตอนเด็กแต่ตอนนี้โตแล้ว
ใช่ครับ
อาจจะไม่เหมือนเดิมผลการชก
ใช่
ใช่ไหมฮะตอนซ้อมเห็นปล้ำหนักเลยแต่ว่าเน้นปล้ำมาก
ครับผม ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
เราเน้นแรงอยู่แล้ว
อืมเราเดินตั้งแต่ยกไหนดี
ก็ต้องดูสถานการณ์นะครับ
นะ
ว่ามันจะเป็นให้เราขนาดไหนเดินนะแต่น่าจะเดินต้นอ่ะ
อ่า เจอกับมวยตัวเล็กแต่เหลี่ยมดีแบบนี้มันชกยากไหมพี่
มันก็มีบ้างนะแต่ว่าเราก็ไม่กดดันไม่กดดัน
อ่า
เราต่อยตามเกม
ตามเกมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเน้นเอาลูกแข็งแรงความใหญ่
ใช่
บทเหมือนเดิม
ครับผม
ก็แน่นอนว่าต้องเดินต้องอัดต้องชน
ครับผม
เชื่อว่าน่าจะ ป้องกันแชมป์ได้
นะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่คืออาจารย์นำศักดิ์น้อยอาจารย์เก้าล้านด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ลูกศิษย์ของเราเมื่อกี้เห็นเน้นมากเลยเพชรบ้านไร่
ครับ
เป็นไงอาจารย์มองยังไง
ก็ เราเขามวยฝีมือเขาตัวเล็กเราใช้
ครับ
แรง
อืม
ปะทะต้องจะอัดตั้งแต่
ครับ
แรกๆครับให้เขาหมด
อ่า ครับ
อย่าให้เขา พิ้วได้
อ่าอ่า
ครับถ้าเขาพิ้วลำบากหน่อย
อ่าอ่า
ครับผม
ครับผม นี่เหมือนเก้าล้านเจอเอกชัยอชัยบาดาลเลยไหม
ใช่ครับ <laughs> ตอนเด็กใช่ใช่
ทรงเดียวกันไหม
แต่
<laughs>
ดูเขาหายใจแล้วสองไฟต์น่าจะดีกว่า
เออ ครับ
ครับแต่เราก็ไม่ประมาทเพราะเราโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เราตัวใหญ่กว่าน่าใช้แรงปะทะน่าสนุกครับสนุก
ครับ คิดว่าจุดไหนที่เพชรบ้านไร่เหนือกว่าทับทิมทอง
ก็วงในครับ
แข็งแรงแข็งแรง
วงในเราน่าจะจับอยู่อะครับคิดว่า
อ่า
ตาไปเล่นฝีมือก็ไม่ได้แพ้เขาครับ
อ่า คิดว่าน่าจะผ่านได้นะพี่นะ
ครับครับสนุกสนุกแน่นอน
โอเคครับขอบคุณครับพี่เก้าล้านแล้วก็พี่นำศักดิ์น้อยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ